สวัสดีครับ พบกับเพจรถมือสองนะครับ วันนี้มาดูรถยังอยู่3คันนะครับ คันแรกอัลติส 1.8 นะครับ คันนี้ราคา 99,000 คันนี้ดาวได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้แล้ว ใช้เงินออกรถประมาณ 30,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 2,000 บาทนะครับ คันที่สอง ใช้เงินออกรถก็ประมาณ 30,000 เท่ากันนะครับผ่อนประมาณ 2,000 บาทนะครับ คันที่สามอัลติส 1.8 ครับ ราคา 95,000 ก็ดาว 30,000 ผ่อนประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ เงินดาวเงินผ่อนใกล้เคียงกันทุกคันนะครับ จัด ไฟแนนซ์ของเฮงลิสซิ่งนะครับคันนี้ สอบถามคุณวรินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ รายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์ติดต่อสอบถามได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ